สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel นะคะ และวันนี้ก็พาทุกคนมาเก็บใบหม่อนกันค่ะ นี่คือต้นมันเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันดีนะคะ ซึ่งที่ไร่ตอนนี้พันธุ์ ไต้หวันแม่ช่อแล้วก็หิมาลายันรวมถึง White Dragon แล้วก็พวกกำแพงแสนเชียงใหม่ 60 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังออกดอกออกผลติดลูกกันเยอะเลย แต่ไอ้พวกทำแยมทำน้ำลูกหม่อนเนี่ยเราก็ทำกันเยอะแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นทำชาใบหม่อนค่ะทุกคน เพราะว่าใบหม่อนนะคะมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยผู้ป่วยในโรคเบาหวานด้วยนะคะ ช่วยลดความดันด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้หอมดื่มน้ำได้เยอะด้วยนะคะ เมื่อเราดื่มน้ำได้เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ ร่างกายไม่ขาดน้ำเนาะ เป็นกุศโลบายของ คนโบราณหลายๆชาตินะคะ ที่บางชาติก็เอาดอกไม้นะคะ เอายอดชา เอาใบไม้สารพัดชนิดนะคะ มาตากแห้งแล้วก็ชงดื่ม หรือบางทีก็ชงต้มน้ำร้อนดื่มสดๆเลยนะคะ เป็นสมุนไพรเป็นชา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มอรรถรสในการดื่มน้ำนะคะ ก็จะทำให้ดื่มน้ำได้มากขึ้น แล้วก็ เลือดก็ไหลเวียนดีนะคะ ซึ่งในใบหม่อนเนี่ยก็มีสรรพคุณทางยาเยอะเลยนะคะ ก็คร่าวๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เก็บใบหม่อนมาได้เยอะเลย นี่ แล้วนำมาล้างกันนะคะ ล้างทำความสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีสารพิษสารเคมีอะไรค่ะ แค่ล้างฝุ่นนะคะ ล้างฝุ่นเนาะ แล้วเพราะว่าเราเก็บมาจากที่ไร่นะคะทุกคน ล้างแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำสะบัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวทำการล้างนะคะ
ดีๆเดี๋ยวก็สอดแล้ว
นี่ อันนี้ก็คือเป็นใบหม่อนสดๆเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะมาเด็ดแบบนี้ค่ะทุกคน สูตรของการทำชาใบหม่อนหลายๆที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยเอาไปคั่ว บางคนเอาไปอบนะคะ แต่ว่าอันนี้เราทำง่ายๆมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดจัดมากนะคะ เมษายนของทุกปีเป็นฤดูที่ถือได้ว่าร้อนสุดๆเลยนะคะ เราก็ใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะ ไม่ต้องอบนะคะ ก็ตากสามารถแห้งได้เลยนะคะ ทำวันเดียวเสร็จเลยนะคะ ทุกคน เก็บตอนเช้านะคะ นี่เก็บมา เราก็ไม่ต้องเอาถึงขั้นว่ายอดอ่อนมากๆเลย ไม่เหมือนใบชานะทุกคน เอาใบอ่อนที่ไม่ใช่ยอดอ่อนนะคะ เสร็จแล้วตัดแกนกลางออกแบบนี้นะคะ เนี่ยแข็งๆ ตัดออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห้งช้าไงคะ พอแห้งช้าแล้วก็เดี๋ยวพันเป็นไม่แห้งแล้วทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ เวลาที่เราตากไม่แห้ง เพราะว่าสูตรนี้เราไม่ได้อบนะคะ ทุกคน เผื่อใครไม่มีเครื่องอบเนาะ แล้วก็ใครขี้เกียจคั่ว บางคนเขาก็เอามาคั่วค่ะทุกคน เอามาคั่วก็คือ เอามาอังๆในกระทะนะคะ ผ่านความร้อนแล้วก็ไปตากอีกที บางคนก็เอามาลวกก่อนนะคะ ซึ่งก็มีหลายสูตรหลายขั้นตอนนะคะ ก็ใครถนัดแบบไหนทำได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลองมาแทบทุกสูตรแล้วค่ะ แต่สูตรนี้คือง่ายสุดนะคะ คือเก็บใบหม่อนมาล้างตัดแกนกลางออกแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ความกว้างก็เอาสักประมาณเซนหนึ่งแล้วกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หั่นเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาผึ่งแดดค่ะ ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ ยังแดดยังไม่มาเนาะ เราก็เอามาผึ่งในกระด้งแบบนี้แหละค่ะทุกคน นี่หนาก็ได้บางก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนกระด้งเยอะก็ทำบางๆได้นะคะ เราตากทำได้2กระด้งนะคะ ทุกคน ตากไว้บนหลังคาค่ะ คลาสสิกมาก เดี๋ยวเราจะนำขึ้นตากบนหลังคานะคะ ทุกคนไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหลังคาบ้านสวนนะคะ นี่ทุกคนตากแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเก็บน้องกันนะคะ น้องใบชา น้องใบหม่อนเนาะ ใบหม่อนเนี่ยนะคะ ถ้าตอนสดๆนี่ก็ไม่ค่อยหอม ไม่มีกลิ่นหอมหรอกค่ะทุกคน แต่พอมันแห้งแล้วก็ไปชงกับน้ำร้อนนะคะ มันจะหอมมากเลยนะคะ ทุกคนคะ นี่ก็คือตอนเย็นแล้วนะคะ โอ้โห แห้งดังกรอบๆเลยนะคะ ทุกคน กรอบเลย เมื่อแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ เก็บเข้ากระปุกค่ะ หรือว่าเอาไว้ในถุงมัดปากดีๆก็ได้นะคะ ใส่กระปุกอะไรก็ได้นะ ทุกคนแบบนี้ เอาไปฝากเพื่อนฝากญาติผู้ใหญ่ฝากใครก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะคะ ว่าชาของเรากลิ่นจะเป็นยังไงนะคะ วันเดียวได้ดื่มเลย นี่นะคะ น้ำแรกเราจะล้างออกก่อนนะคะ ทำการลวกชาก่อนเนาะ ล้างชา น้ำร้อนนะคะ เทลงไป แล้วก็เทน้ำนี้ออกนะคะ เราจะไม่ดื่มน้ำแรกเนาะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปใหม่นะคะ แบบนี้เลย ทุกคนคะ เดี๋ยวอันแรกเนี่ยเราจะเอาไว้สักประมาณ1นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีชา1นาทีว่าสีจะเป็นสียังไงนะคะ ฟืบ จะเป็นสีชาชาอ่อนๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เริ่มหอมแล้วค่ะ รสชาติก็จืดนะคะ มีติดฝาดมานิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบอยากให้หวานนะคะ ก็เติมน้ำผึ้งได้ หรือเติมน้ำมะนาวได้นะคะ จะปรุงเป็นชามะนาวก็ได้ นี่หอมแล้ว แต่อันนี้ค่ะทุกคนทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ทิ้งไว้5นาทีค่ะ เมื่อเทออกมาค่ะทุกคนจะเป็นสีเหลืองทอง และก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมแบบมันไม่เหมือนใบหม่อนนะทุกคน มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้แต่หอมนะคะ หอมเป็นกลิ่นสมุนไพรอะค่ะ นี่นะคะ โอ้ยทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นค่ะ นี่นะคะ น้ำชาสีทองแบบนี้ สรรพคุณคือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานควรจะรับทานนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่บ้านเราก็ทำทาน อันนี้เราไม่ได้คิดขึ้นเองนะคะ ทุกคน เราไม่ได้คิดขึ้นเองนะ เราก็ดูสูตรมาจาก YouTube นี่แหละนะคะ นี่ ทุกคนค่ะ ง่ายๆใกล้ตัวที่บ้านใครก็มีใบหม่อนถูกไหม ถ้าใครไม่มีมาเก็บที่ไร่เราได้นะคะ เยอะเลย เราไม่หวง ทุกคนคะเนี่ยถ้าเราดื่มเป็นประจำทุกวันก็จะดีต่อสุขภาพค่ะ อย่างน้อยๆก็คือทำให้เราดื่มน้ำได้เยอะนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมเนาะ ปกติเราก็ดื่มน้ำอัดลมเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะลดลงไปเยอะแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วกันค่ะ ทำง่ายๆดื่มง่ายๆนะคะ ชาใบหม่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ